พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยปางสมาธิขัดสมาธิราบ วัสดุเป็นหยกสีเขียวขนาดหน้าตักกว้าง 19 นิ้ว สูงจากฐานถึงรัศมี 28 นิ้ว สร้างในสมัยเชียงแสนรุ่นแรก เก่าแก่คู่กับพระพุทธสีหิงค์โดยตำนานกล่าวว่าเมื่อพุทธศักราช 1978 สมัยพระเจ้าสามฝั่งแกนแห่งล้านนา สถูปใหญ่ในเมืองเชียงรายถูกฟ้าผ่าทลายลง พบว่ามีพระพุทธรูปลงรักปิดทองอยู่ข้างใน จึงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานในวิหาร ต่อมาปูนปั้นกระเทาะออกปรากฏเป็นพระพุทธรูปแก้วเขียวทึบ สีมรกตมีความงดงามบริสุทธิ์ โปรดให้อัญเชิญเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ กระบวนช้างทรงกลับอัญเชิญไปที่เมืองลำปาง เป็นอาการถึง3ครั้ง พระเจ้าสามฝั่งแกนจึงอัญเชิญไปไว้ณพระแก้วดอยเต้าประดิษฐานที่เมืองลำปางเป็นเวลา 32 ปี ต่อมาสมัยพระเจ้าติโลกนาถในช่วงพุทธศักราช 1985 ถึง 2031 ได้อัญเชิญมาสู่เมืองเชียงใหม่ ในช่วงเวลา 300 ปีที่ได้ประดิษฐานที่เมืองหลวงพระบาง เมืองเวียงจันทร์ ตราบกระทั่งพุทธศักราช 2321 ในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทรงคุมกองทัพไปรบเวียงจันทร์ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาด้วย ต่อมาเมื่อได้ครองราชย์เฉลิมพระนามเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และทรงสร้างพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเสร็จ จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานในพระอุโบสถและถวายพระนามว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ